you ก็มาพบกันกับลี่ล้วนะคะวันนี้ลี่จะพามาแต่งหน้าแต่งตัวไปเที่ยวคาเฟ่กันค่ะจะเป็นยังไงจะแต่งยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะก่อนที่จะลงเมคอัพต่างๆนะคะลี่ก็จะบำรุงผิวหน้าให้มีความชุ่มชื้นก่อนนะคะโดยวันนี้ตัวที่ลี่ใช้ก็จะเป็น C A Two White นะคะก็ตัวนี้ลี่ก็จะคือใช้ประจำอยู่แล้วคือใช้เป็นขวดที่สามแล้วเะเพราะว่าเออหลังใช้เนี่ย น้องเขาก็จะทิ้งความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะก็คือทําให้หน้าไม่แห้งแล้วก็สังเกตว่าใช้แล้วคือผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รอยสิวคือจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะอืมคือติดใจเลยแล้วก็จะชอบมีโปรแบบหนึ่งแถมหนึ่งที่ว่าสั่งตลอดก็คือซื้อตุนตลอดนะคะคุ้มมากนะคะตัวต่อไปนะคะที่นี่จะลงก็คือจะเป็นตัวของสีจันนะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันที่ออกมา โดยลี่เนี่ยลองใช้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็คิดว่าให้ความชุ่มชื้นโอเคเลยนะคะก็จะเป็นตัวสีจัน Skin Moisture Brush Gel Cream นะคะก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเจลแพคเกจิ้งจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อเจลใสแล้วก็ทาแล้วคือให้ความรู้สึกแบบเย็นๆหน้ารู้สึกสบายผิวหน้านะคะความชุ่มชื้นก็คือจัดเต็มมาก ก็คือจะทาเกลี่ยให้ทั่วหน้าเลยนะคะคือการที่นี่ชอบลงมาจรไรเซอร์ก่อนลงเมคอัพเนี่ยนี่คิดว่าอา่ามันจะช่วยให้ผิวหน้าเราอะ่ะเหมือนมีความชุ่มชื้นพอลงพวกรองพื้นแล้วก็คือรองพื้นจะเกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็จะติดทนกับผิวหน้ามากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นแป้งพับหรือว่าเมคอัพต่างๆอะ่ะนี่ว่ามันจะทําให้แบบกืนเข้ากับผิวหน้าแล้วก็ผิวหน้าดูแบบดูอิ่มอะ่ะเออให้ลุคผิวสวยนะคะ นี่ก็จะใช้เทคนิคนี้ประจําเลยเวลาแบบอยากได้ลุคแบบผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะลงมอชเชอร์เซอร์หนักๆเลยนะคะก่อนที่จะลงพวกเมคอัพต่างๆต่อไปนะคะนี่ก็จะลงของชูนะคะ<ม>เป็น Protective Moisture ฟ r i m e r นะคะ<ม>ก็จะเป็นไฟมเมอร์ที่ผสมาสารกันแดดนะคะมี SPF 50 PA++ วกกบวกนะคะนี่ก็จะใช้ลงแทนครีมกันแดดเลยนะคะ<ม>ตัวนี้ ตัวเป็นตัวทดลองใช้นะที่รี่ได้มานะคะนี่ได้มาจากเคาน์เตอร์นะคะตัวนี้ก็นะื้อครีมก็คือจะแบบเป็นสีขาวๆแบบนี้นะอี่ก็จะใช้ให้ทั่วหน้า<ม>ต่อไปรี่ก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะวันนี้รี่จะใช้ของ for you t o นะคะเป็นรุ่น fade away นะคะโดยสีที่รี่ใช้จะเป็นสีวนิลานะคะก็คือ ก็เดี๋ยวที่จะลงบระเด็นต้ปากโกนปกติเนี่ยเพราะว่าใต้ตาทลี่จะคำๆหน่อยเพราะว่านอนค่อนข้างแบบนอนน้อยนอนไม่พอแล้วก็จะมีแบบพวกรอยสิวหรือว่าสิวแดงๆรอบแบบตรงจมูกก็คือลงไปเลยนะคะก็อาจจะมีนอยนิดหน่อย ต่อไปนะคะลี่ก็จะลงเป็นตัวรองพื้นนะคะโดยรองพื้นที่รี่ใช้วันนี้นี่จะใช้ของตัวชูนะคะเป็นรุ่น a l ิ m i เต็ g o l นะคะรุ่นนี้ก็คือจะ เน้นงานผิวสวยนะคะก็ช่วยขับผิวโกลให้ดูแบบผิวสุขภาพดีมากขึ้นนะคะให้งานผิวฉ่ำนะคะให้ลุคดิวี่หน่อยๆนะคะดูเป็นผิวเกาหลีสาวเกาหลีดูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยลี่ก็จะชอบใช้ตัวรองพื้นที่เน้นงานผิวนะคะเพราะลี่รู้สึกว่าสามารถใช้ได้ทุกลุกะสามารถใช้ได้ในทุกวันนะคะแล้วก็จะชอบแบบ เหมือนอยากให้ผิวดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แบบจะทําให้ผิวเราดูโกลว์ขึ้นดูใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยตัวที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นสี774ไลท์เบสนะคะนี<ม>่จะใช้นิ้วลงไปกด<ม>แล้วก็นี่จะใช้พับนะคะเป็นพับคุชชั่นเนาะอันนี้นะคะพับคุชชั่น คือการใช้คับคุชชั่นน่ะี่ว่าจะทำให้ผิวดูเนียนอ่ะพี่ก็จะชอบใช้พับคุชชั่นตลอดเลยเวลาลงรองพื้นนะคะ mm hmm. ผิวแบบจะดูเนียน mm hmm. อันนี้ก็จะเป็นผิวหน้าหนังลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลุคแบบงานผิวดูฉ่ำๆดูอิ่นน้ำโกโกมากเลยนะคะสูมให้ดูใกล้ๆนะคะ่ก็งานผิวมากทุกคนคืองานแบบงานผิวฉ่ำมากๆนะคะตอนนี้ลงเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะก็จะมาลงตัวแก้มกัน ที่ลี่จะใช้เป็นตัวลิปสติกลงนะคะตัวนี้ลี่จะใช้ของ True P นะคะเป็นโอ้มายติ้งตัวนี้เลยนะคะ mm hmm. ก็สีที่ลี่ใช้จะใช้เป็นสีสูงก้านะคะ mm hmm. ก็เดี๋ยวลี่จะใช้สีลงแก้มกับลงปากนะคะเพ mm hmm. ื่อที่จะให้โทนหรือว่ามูดมันกล mm ืน hmm. กันแบบสีดูเท่ากันทั้งหน้านะคะ mm hmm. แต่งไปเลยจ้า ตัวนี้แบบเหมือนเป็นเนื้กอกำมะหยี่นะคะค่อนข้างเขียนหน้านี่ก็เลยสามารถใช้มาลงที่แก้มได้นะคะก็สีก็คือจะแดงแบแดงกับกลมนะทุกคนสวยมากลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงแป้งทงับอีกทีนะคะเีก็จะมาลงแป้งกันนะคะโดยวันนี้ใช้เป็นตัวสีกันนะคะตัวนี้เลย Super c o r p o r a t e Foundation Powder นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นโดยสีที่รี่ใช้น่ยจะใช้สี1นึก็คือสีเบรนะคะ รีได้ลองตัวเองแล้วคือรู้สึกชอบเนาะคือชอบผิวหลังจากใช้แปลงลงนะคะวันนี้นีก็จะใช้แปลงนะเป็นตัวลงแป้งนะคะคือรีรู้สึกว่าเขาให้แบบลุกงานงานผิวสวยอีกแล้วงานผิวสวยมากถ้าใช้แปลงนะทุกคนมันจะดูแบบว่าดูเป็นสิวเออดูเป็นผิวที่แบบไม่โบกมากนะคะดูธรรมชาติดูแบบเหมือนไม่แต่งอะไรอย่างี้ดูผิวดีด้วย เห็นไหมหลังจากที่ลงแปลงไปเห็นไหมก็คือจะดูแบบไม่บอกอ่ะเป็นไงทุกคนเนียนม,มากใช้แป้งลงแล้วก็คือดีงามมากเหมือนผิวดีแต่เกิดนะคะทุกคนงานผิวนะคะใช้แปรงลงก็คืองานผิวมากข้างนี้ดูผิวสวยเลย ต่อไปนะคะเขียนคิว้วเรานี่ก็ใช้ของ i n t u i t i e House ตัวน,นี้เลยนะคะเขียนไปเลยต่อไปนะคะก็จะมาลงตากันนะคะวันนี้ลี่ใช้พาเลตของ m e l e s k a นะคะเป็น4 02 All the f i e l นะคะก็เดี๋ยวนี้จะลงเป็นสีนี้ให้ทั่วกปตาโก,กนนะคะ ต่อไปนี่ก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะสีนึง,นงก็ใช้เป็นสีน้ำตานะคะก็จะผสมชิมเมอร์ชิมเมอร์วิงวิงหน่อยนะคะทาไปก็คือสีน้ำตาน,นี่ก็จะทาแบบชิดขอบตาไปเลยชิดขอบตา ก็เรี่ยงใช้แปลงหัวตัดแบบนี้นะคะ่าอีกที mm hmm. ก็จะได้ประมาณ mm hmm. เราก็จะกรีดตานะคะโดยใช้อายไลนเนอร์ของ i n น u i t นะคะ mm hmm. เป็นเสียงปาน mm hmm. ก็จะใช้กรีดไปก่อนรอบหนึ่งนะคะ ก็จะใช้แปลงไปตัดเหมือนเดิมนะคะเกีย่ยออไรเนอะร์เมื่อกี้ให้มันดูแบบว่าเบอรอๆนวลๆนิดนึงจะได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะมันก็จะแบบนวๆเห็นไหมคะก็คื ะน้่ก็ปัดแก้มนะคะเป็นเบอร์07ของทูพีนะคะก็จะปัดทับบนวนตัวนี้เลยนะคะคือไฮไลท์ตัวนี้บอกว่าถูกและดีเวอร์เวอร์เวอมากๆนะคะปัดแล้วืคอชิมเมอร์คือละเอียดมากนะคะเป็นของ ODBO นะคะชิมเมอร์ตัวนี้สีจะประมาณนี้นะคะคือี่ก็ชอบใช้ตัวนี้เพราะว่าแบบมันเกี่ยมันดูธรรมชาติมากะ ก็คือเรียกใช้แปลงทั่วๆนะคะปัดทั่วๆไปเลยแล้วก็ทุกคนนัก็คือจะดูแบบเงางานผิวอ่ะเออคือมันจะเนียนไปแบบหน้า,น,านะคะมนนะคะ,ก,คนนะ,คะก็พี่ก็ชอบมากเกี่ยวตรงเปิดตานิดหน่อยนะคะให้ดูชิมเมอร์ชิมเมอร์วิ้งบิง่งเ่นๆประมาณนี้ ต่อไปนะคะลิ๊ก็จะมาลงปากกันนะคะโดยวันนี้วิ่ใช้ลิปของชูอีก mm. เช่นเคยนะคะเป็นตัวนี้นะคะที่เพิ่งได้มาเนาะเป็นสี R D 1 6 3นะคะตัวนี้มาลงกันเลย น,ะะนี่ก็จะใช้สีนี้ทาทับไปเลยนะคะเป็นของทูพีที่ใช้ทาที่ลี่ใช้ทาแก้มเมื่อกี้นะคะเป็นโอมาจิ้งสี R09 นะคะก mm. ็จะได้ลุกประมาณนี้นะคะทุกคน mm. เดี๋ยวลี่ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวไปม้วนผมสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you And I think I have to listen Because <laughs> The sun is up, it's a beautiful day ็เสร็จเรียบรแล้วลน,น,นะคะสําหรับลุคแต่งหน้าไปเที่ยวคาเฟ่วันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่านี่จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนกันนะคะก่อนจะไปนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตายเป็นกําลังใจให้นี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย